สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ ตอนนี้เดินทางไปจุดที่น้ำท่วมนะคะ
นะสู้ๆเด้อค่ะขอบพระคุณนะคะ
นี่ค่ะ กำลังเดินทางไปกับรถ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ
ชิดนะคะ ค่ะ
เนาะ
ก็ กำลังเดินทางเข้าไปจุดที่น้ำท่วมนะคะ ตอนนี้นะคะ ทยอยกันไปนะคะ รถเอาใส่รถปิกอัพไปนะคะ รถตู้รถเก๋งไปไม่ได้นะคะ ต้องจอดรออยู่ที่อำเภอนะคะ เราก็จะทยอยใส่รถตู้ไอ้รถปิกอัพค่ะ อย่างนี้นะคะ
นี่นะ
นำเดิน ค่ะ ไป ผ่านข้างหน้าเรามีกี่คัน 1 2 3 ใช่ไหม 3-4 คันนะคะ ทยอยกัน
เอาแล้ว
แบ่งใส่รถไอ้ปิกอัพ
นี่นะคะก็ 20
ข้างหลัง
กันนะคะ
ไลค์แล้วนะคะ
นั่นไหนวะ
ข้างหลังก็ไม่มีมั้ง
20 ล้านดวงใจนะคะ
รถข้างหลังก็มีเนาะข้างหลังก็มี
ตอนนี้เราก็
ค่ะหลายคันอยู่นะคะ
รถก็กำลัง
ข้างหลังอีกนะคะ
เดินทางตามหลังมานะคะตามหลังมา
เน็ตหมุนติ้วเลย
นี่นะคะนี่
เน็ตหมุนติ้วนั่นแล้ว
ตรงไหนไป
เอาของเจ้ายังไม่
แอร์พอดี อ๋อลง
ยัง
หมุนเหรอ
คลิปมาแล้ว
ลงแม่ ลงแม่ เดี๋ยวลงไม่ได้นะ
เดี๋ยว
เอาถ่ายคลิปเลย เดี๋ยวลงไม่ได้
นี่นะคะเนาะก็เดี๋
นะคะลงเลย ลงเลย ลงไม่ได้เด้อ
ยวเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะเดี๋ยว นี่นะคะคุณสเตวี่นะคะป้าตุ้ยกับสมอขอบพระคุณค่ะ
เรากำลังตอนนี้
คือ
ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด
ไปจุด
subscribe ให้นะคะมีชาวบ้านนะคะก็กำลังนั่งนะคะนั่งอยู่หน้าบ้านกันนะคะน้ำก็กำลังเริ่มขึ้นสูงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะเนาะ โอ้โหมีเรือด้วยนะคะ
เอาผู้ใดอยู่อำเภอ
บ้านแต่ละหลัง ค่ะ
ใครที่อยู่อำเภอ
ก็
ใครที่มาไม่ได้เนี่ยเริ่มมีน้ำแล้วเนี่ย
มี
กลุ่มนั่นแหละกลุ่ม
แอนมีพ่อฟื้นมีแมงกะบี้มีแมงทับพลูมีอยู่ 4-5 คนใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ นี่นะ ค่ะคุณวิอาตอบมาอีกรอบค่ะขอบพระคุณนะคะ
เราก็เกือบบ่เกือบมาไม่ได้บ่รถชิดว่างสองคนเฉยๆหรอบ่ยังขึ้นได้
ขอบคุณนะคะนี่นะคะตอนนี้นะคะ นี่นะคะน้ำนี่ให้
เฮ้ยฉันเอากระค้างอยู่น้ำเขาละ
FC ดูนะคะ ถ้าไปแล้วมันไม่มีสัญญาณนะคะ FC นะคะเนาะก็จะขออนุญาตลงไลน์นะคะ
ต้องวิ่ง ทางเดียวกันนะเนี่ย
อ๋อ
เพราะในนั้นจะถูกตัดน้ำตัดไฟหมดเลยนะคะ
โห ดูสิคะตอนนี้รถชิดโอ้โหบรรทุกน้ำหนักด้วย
นี่นะคะก็โอ้ นี่นะ
โถโถโถโอ้ย
นี่นะคะ
อย่าเบาอย่าเบาจ่าเอ็มอย่าเบากระโดดไปเลยจ่าเอ็ม
นี่ค่ะ นี่นะคะก็รถจ่าเอ็มก็อยู่ด้านหน้านะคะ
อ๋อ เอา
จับอันนี้เนี่ย
โอ้โหลุยค่ะลุยค่ะลุย
นี่นะคะเนาะ
ตอนนี้เอชิดพาลุยค่ะ
มันลุยอ่ะถามว่าลุย
โห
นี่นะคะโอ้โห
ได้ไหมลุยได้
ลุยได้โอ้
แต่คุณอย่าเบา
แต่อย่าเบาลุยเลย
นี่นะคะ
ผ่อน
โอ
ต้องส้ตาร์ทไปเรื่อยๆนะคะ
นี่นะคะก็
อันนี้ลุยน้ำมาเด้อครับปิดแอร์เด้อ
ปิดแอร์แล้ว
นี่นะคะค่ะปิดเลยปิดเลย
จ้า ปิดแอร์เอาบรรยากาศของน้ำนะคะเย็นๆนี่ค่ะ
ใช่ใช่ โอ
อายน้ำเด้อบัดนี้โอ้ยเย็นเลยนะ
้ย ไอน้ำเย็นเชียว
เนาะโอ้โห
น้ำ
เย็นบ่ยัง
ขึ้นสูงนะคะ
เย็นเย็นเย็น
ฮ้อนนี่
บ้า <laughs> เจ้าฮ้อนเด้อค่อย
นี่นะคะก็เนาะ
ผัดเย็นเจ้าไปถึกแดดมันแล้ว
นี่นะคะ
พออยู่ทางในเย็นเถอะเด้ โอ้โอ้โห
โอ
โอ้ยทาง้ก็ลำบากมากนะคะนู่นค่ะ
ทางลำบากจริงๆนะนี่
เป็นทางแดงตมด้วย
นี่นะคะก็ดูสินะคะ
โอ้โห
ก็
อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก
คุณน้ำใสนะคะอุ้ยอ้ายนะคะ
ไปจ่าเอ็ม
อ่ะ
ไป
จ่าเอ็มอย่าเบรกแล้วเบรกทางคอยก็ต้องเข็นละวะเนาะ
กำลังลุยโคลน
โอ้ดูน้ำนี่
ลุยโคลนลุยน้ำเข้าไปสู่จุด
นี่นะคะลุยโคลนลุยน้ำนะคะ
ฮัลโหล
ที่
นี่นะ
รถหลุ มีน้ำอยู่
นี่นะคะ
นะคะตอนนี้นะคะ
นี่นะคะ
ครับครับครับ
นี่โอเคขึ้นได้แล้วนะคะ
เข้าไปในจุดที่
มัน
ก็หัวฟันหัว
น้ำ
ไม่ไลฟ์อ่ะ
เวียงก่อนเด้อ
ท่วม
มันไลฟ์ไม่ได้ไม่สัญญาณ
FC หนูยังไม่ดับ <laughs> ยัง
อู้ยังไม่ดับเหรอ
ดูของพี่เฟื่องก็ได้มั้ง
ดูของพี่เฟื่องพี่เฟื่องยังไม่ดับ
อันยังค่ะ ค่ะ อ๋อยังไม่ดับค่ะ
พี่เฟื่องยังไม่ดับ
เข้าดูพี่เฟื่อง
ดูเลย
พี่เฟื่อง
เลย
นะคะค่ะขอบพระคุณนะคะ
บุญชูและเต้าเข้าไปดูนะเต้า
โอ้เก่งไว้ของพี่เฟื่อง
ค่ะก็
ไม่ครบไม่ครบมากันไม่ได้รถ
นี่
อืม
นะคะก็ตอนนี้นะคะน้ำดู
ท้ายนั่งท้ายก็ไม่ได้เฟื่องบุญชูไลฟ์สด
อืม
ด้านข้างก็ได้นะคะน้ำเยอะมากเลยนะคะ
เข้ามาเฟื่อง
ก็อยู่
FC
บุญชูเลย
ที่โน่นอ่ะโอ้ยเนาะ
นี่นะโอ้โห
อ
น้ำเยอะ
นี่ดูน้ำเยอะมาก
ืม
แต่แค่นี้ราคาที่รักน้ำ
เลย
โอ้โ
เยอะ
นี่นะคะ
หจะท่วมสะพานอีกแล้วรอบนะ
นี่นะคะก็เนาะ
ไอ้เปิดสร้างรายได้ด้วยนะโอ้
เอ๊ะ
นี่นะคะก็
อ๋อ
โอ้นี่นะคะก็ FC นะคะตามกันมานะ
อ้าว
ไม่รอ
คะเนาะ
โอ้ปลาคือสิหลายเนาะ
ตามกันมานะคะเราไปเอาบุญด้วยกันเนาะ
เนาะปลาเขาคืออะไรเยอะบ่หลาย
โอ้น้ำมัน ใช่ใช่โอ้โหน้ำแบบ
ปลา
คนบอกว่าผมรอไหม
น่ากลัวมากน้ำเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
นี่นะคะ FC เนาะ
อื มอืม
ผู้ให้
ผู้ให้กระดอว่ารอ
โอ้โหไม่เคยเห็นนะคะแบบ นี่สมพอแต่เขาว่าช่วยภัยน้ำท่วมจริงแล้วมันตัดขาดหมดเลยเนาะ
อืม อืม
นี่นะคะก็ FC นะคะ นี่ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่เนาะยาหนิงเนาะ
อืม
น่าจะท่วมรอบหนึ่งหรือยังดูเหมือน
ข้างในนั่นแหละ
เนาะ
แล้วข้างในประมาณกี่โลเข้าไปนี่ชิด
อ๋อด้านในมาไม่ได้นะคะ
ไม่รู้เหมือนกันเด้อ
ประมาณกี่โล
นี่นะคะก็
ไม่รู้
อ๋อ
นี่นะคะเราก็กำลังเดินทางนะคะตามไปเรื่อยๆนะคะรถจ่าเอ็มนะคะ
ก็ตามไปเรื่อยๆเนาะ ตามรถจ่าเอ็มไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะจ่าเอ็มรถลุงก็ไปนำหน้าไปแล้วนะคะ เอารถจ่าเอ็มเป็นอะไรเปิดไฟกระพริบ นี่นะคะ FC
อ้าวถ้าเปิดไฟอันนี้แมบๆเราก็ เบิ่งและเด้อบานนี่
ค่ะ
สงสัยลุยน้ำอีกแล้วนี่
นี่นะคะ FC เนาะ
โอ้ จุด
โอ้แย่เลยเนาะ
ตอนนี้ตามไปอยู่นะคะ
น้ำท่วมต้นข้าวก็สิ
จ้า
จ้ะ
ไม่ถ้าไหลได้ก็ไหลเลยครับ
นี่ค่ะ อ้าว
โรงเรียนสิริบ้านไร่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสิริบ้านไร่นะคะ
อ้าว เข้าซอยซอกซอยไปแล้วเนาะ
โอ้
ตามซอยตามร่องไปตามรถ
แสดงว่าถนนนี้ไปไม่ได้
จะเอ็มไปค่ะตอนนี้ค่ะ
นี่นะคะ
ตามกันไปนู่น
นี่นะคะ รถจ่าเอ็ม
ได้นะอ้าวนะคะตอนนี้ก็กำลังอ้าวเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปให้จบ18 นาทีก่อน
แสดงว่าน้ำมันกัดถนนได้เบิดได้นี่นะ
โอ้เซาะถนนเนี่ย
อ้าว
มี
จ้า
ดูข้าวเนี่ย
โอ้ย
ป้า
ข้าวจนเอียงไปทางนั้นทำเบิด
ข้าวเสียหมดเลยนะเนี่ย
อันนี้นะคือทางเนาะน
ไม่ได้ข้าวี่เลยนะ
อันนี้มันเป็นนาข้าวบ่ที่เราเห็นนี่
มันนาข้าวเนี่ยมันไม่ได้ข้าว
โอ้ยคนว่าหญ้า โอ
ก็มั้นน้ำมันท่วมแล้ว
น้ำมันท่วม
หญ้ามันก็จะขึ้นมาแทนไง
เนาะแล้วข้าวมันก็ล้มไป
ใช่
แล้วก็เห็นแต่หญ้า
แต่ท่วมมาโดนแล้วได้เนี่ยเนาะ
แสดงว่าท่วมมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย
อ๋อ จ้าใช่แล้วตั้งแต่ฤดูฝนมานู่นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ค่ะ
ดูอ่ะยันยังดูอ่ะ
นี่
นี่ดูข้าวเราเห็นแค่ยอดข้าวนิดๆเอง
เอาปิดกระจกครับบัตรครับ
จ้า จ้า
เปิดแอร์ให้เย็นๆครับ
เรียบร้อยแล้วนี่ โอ้แล้วก็นี่นะคะตามไปนะคะ รถขบวนข้างหน้าก็ไปแล้วแล้วก็เป็น เสบียงข้างหลังก็ตามไปอยู่นะคะตอนนี้นะคะ
โอ้ย
ตามกันไป ยังจะเข้าไปถึงหมู่บ้านอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้เส้นทางนะคะแต่ก็มีรถนำขบวนข้างหน้าไปอยู่ค่ะ
เขาว่ายูทูบไป
ฮะ
ตอนนี้เราตามไปอยู่
อันไหน
มองไปครับ อ้าวคลิปไปแล้วนะครับ
โอ้เดี๋ยวนี่
ครับเกือบชั่วโมง
อ้าว
โอ้ยเส้นทางเนาะ
น้ำเดี๋ยว
ดูดิน้ำไหล
เลี้ยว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 โอ้ มันที่ราบเหลือเกิน
อันนี้คือว่าเพิ่นสิพยายามเลี่ยงทางที่มันขาดเพิ่นได้พาออกมา
อ๋อ
เพราะว่ามันอาจสิบ่ไกลจากตัวอำเภอเท่าใดดอก
อ๋อ
เพราะว่าอยู่แถวนั้นน้ำกระท่วมแม่นบ่ล่ะ
จ้า
เพิ่นต้องอ้อมพาออกมาเพราะว่าถ้าอาจจะเข้าน้ำขุ่นบ่ได้
จ้า ได้เลยพาอ้อม
หม่องเดียวออกมาบ่ไกลบ่มันมีหม่องน้ำท่วมอยู่
จ้าจ้านี่ค่ะ
ที่จริงมันก็บ่ไกลแต่ต้องอ้อมมาผมว่า
จ้าโอ้ยป่าก็คือสิหลายเนาะ
นี่เด้นะ
เนาะท่วมแล้ววันนี้ท่วมแล้วนี่
เนี่ยหม่องมันท่วม
โอ้โหนี่ ท่วมบ้านท่วมเฮือนแล้วนี่มองมาท่วม เริ่มมาเห็นเรื่อยๆแล้วค่ะที่น้ำท่วมเนาะ นี่ โอ้ย ทางขรุขระมากค่ะ ทั้งทางขรุขระ ทั้ง น้ำท่วมโอ้ถนนก็ชำรุ งั้นค่ะงั้นก็เอาขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะคลิปที่จะเข้าไป ถ่าย ข้างในที่เราถึงจุดแล้วเราก็จะถ่ายคลิปอีกนะคะติดตามนะคะงั้นขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ